ครับ อันนี้จะขอรีวิวการใช้งานกล่อง TrueID นะครับสำหรับคนที่ใช้เน็ตบ้าน True นะครับ สามารถไปขอรับกล่อง TrueID ได้ฟรีนะครับ แล้วก็สามารถนำมาติดตั้งในรถยนต์ได้นะครับ อันนี้เป็นรถNew Fortuner นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะตกรุ่นไปแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัว Minor Change ไปนะครับ อันนี้ก็ขำๆนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก็เรา กดปุ่ม Start เครื่องเนาะกดปุ่มให้ไฟ CC on ACC on ขึ้นมานะครับ สวิตช์ของผมทำไว้ก็เป็นสวิตช์ Unlock DVD นะครับ AV in นะครับ เราก็กดเข้าไปเพื่อ เปิดเครื่องนะครับ เครื่องจะถูกซ่อนไว้ในนี้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนมาที่ AV in นะครับ เลื่อนมาที่ AV นะครับโทษที ครับ จะเห็นว่าตอนนี้กล่อง True มันกำลัง boot up อยู่นะครับ จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าคนที่ใช้ Android จะใช้สะดวกกว่านี้มากไหม เพราะว่ากล่องนี้มันก็ตั้งชื่อตัวเองว่าเป็น Android TV นะครับ แต่ผมใช้แต่ iPhone นะครับ แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเห็นไหมครับขึ้นมา Android นะครับ ผมว่า Android น่าจะมีแอปรองรับที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ในกรณีของ True ก็คือใช้แอปที่เป็นชื่อว่า TrueID นะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ แล้วก็รีโมทนะครับ ยังต้องใช้อยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครมีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย เครื่องมันจะถามว่าเราเป็น Account หรือว่าสำหรับเด็กนะครับ จะมีอยู่ 2 อันให้เลือก ซึ่งเราก็ต้องกดรีโมทเลือกนะครับ แต่จริงๆแล้วแอป TrueID มันก็มีรีโมทควบคุมให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ คลิปนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการต่อเชื่อม กันระหว่างเครื่องด้วยนะครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ เรามาเปิด hotspot ที่เครื่องเรานะครับ การเซตค่าขั้นแรกอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ของผมเนี่ยมันเซตไว้แล้วนะครับ ก็แค่เปิด hotspot ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ว่ามันต่อขึ้นมา ที่เห็นสัญญาณเป็นวงๆอย่างเงี้ย ครั้งแรกมันไม่เป็นหรอกครับ ตอนนี้ผมเอาจอหัวหมอนมาต่อพ่วงนะครับ สัญญาณอาจจะอ่อนมันเลยมาดึงกันนิดนึงนะครับ แต่คนที่ใช้แค่จอตรงเนี้ย สัญญาณจะชัดมากนะครับ แต่สำหรับผมถึงแม้จะขึ้นแค่นี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าตอนเล่นไฟล์เนี่ยมันไม่ได้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ ตอนนี้สัญลักษณ์ของ Wi-Fi มันต่อกันแล้วนะครับ เป็นห่วงคล้องกันแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาถาม เราต้องใช้รีโมทกดโอเคไปที่ตำแหน่งแรกซึ่งเป็นของเรานะครับ อันที่2เป็นของเด็กนะครับ อาจจะต้องกดครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะมันจะรับนะครับเนี่ยครับ พอรับมามันก็จะขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้เข้า YouTube อะไรมันก็จะขึ้นช่องทีวีมาเลยนะครับ อันนี้เป็นช่อง Nation ทีนี้ถ้าจะเกิดจะเปลี่ยนช่องก็กดหมายเลขที่รีโมทเปลี่ยนได้เลยนะครับ อย่างผมจะกด 23 เป็น Workpoint นะครับ
ฝูงกระทิงอยู่แต่ก็ไม่คิดว่า
ตอนนี้เสียงผมไม่ได้เร่งกระหึ่มไว้นะครับ เพราะว่าเด็กกำลังหลับอยู่ในบ้านนะครับ อันนี้มาลองให้ดูนะครับ ทีนี้กรณีที่เราจะมาเข้า YouTube นะครับ เราก็กดมาที่ Home นะครับ ตรงนี้นะครับ กด Home ตัวนี้ดีข้อดีของมันคือ มันสามารถเอา Netflix ขึ้นจอได้เลยนะครับ มันดีกว่ากล่องตัวอื่นๆพอสมควรนะครับ นี่นะครับ Netflix แต่ผมไม่ได้มี Account Netflix อยู่นะครับ ตอนนี้ใช้ YouTube นะครับ เข้า YouTube มา ทีนี้ ถ้าเราจะ control YouTube จากมือถือคือเล่นไฟล์ YouTube บนมือถือแล้วให้โชว์บนเนี้ยเราจะต้องล็อกอินด้วย Account แล้วก็ Password เดียวกันนะครับ ทั้งในมือถือเราแล้วก็ในนี้นะครับ ของผมอ่ะมันล็อกอินไว้แล้วนะครับนี้ผมก็จะเล่นให้ดู อันนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับมันจะมีคำว่า play นะครับ ก็กดเข้าไปเลย มันก็จะมาขึ้นที่ จอใหญ่
ปัจจุบันผมเชื่อว่าผู้คนคุ้นเคยกับวิธีการดูหนังฟังเพลงดูวิดีโอคลิปต่างๆผ่าน
นะครับ ข้อดีของ YouTube ของตัวกล่อง TrueID ก็คือมันสามารถที่จะเลื่อนนะครับเลื่อนไปนาทีที่เราต้องการได้อย่างนี้นะครับ
แล้วนะฮะนี่ก็เป็นวิธีที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะ วันนี้ผมจะอัปเดตเรื่อง 5G
ถ้าเป็นกล่อง PSI มันเลื่อนไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดของกล่องของแต่ละรุ่นนะครับ TrueID ก็จะ
Mobile Reshape the World โอ้จะเป็นยังไงล่ะครับ
เลื่อนได้ นะครับ
เมื่อโลกนี้มันถูกเปลี่ยนทรงโดยโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งเห็นไหมผมบอกว่า สัญญาณที่มันเป็นวงๆครั้งแรกไม่ได้มีผลเสียนะครับเพราะว่านี่ก็ชัดสำหรับผมนะครับ
เรื่องต่างๆยังไงนะครับ ก่อนจะได้เห็นของจริงอย่างเต็มตากับ 5G
แล้วก็ผมก็ต่อพ่วงจอไว้จอหลังไว้ให้ลูกดูการ์ตูนนะครับ
นี้นะครับ ทีมงานเรานั่งรถไปถ่ายของจริงมาให้ว่ามันใช้งานยังไงจากมหานครลอนดอน
ก็จะ ให้ดูนะครับ
แต่จะบอกก่อนว่าตอนนี้ 5G จะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง
นี่นะฮะ
เขาบอกว่าเสาหนึ่งต้นเนี่ยการกระจายสัญญาณนะครับความสูงเฉพาะแนวตั้งเนี่ยนะครับ
ความชัดของจอหลังก็ขึ้นอยู่กับสเปคจอที่เอามาใช้นะครับของผมมันแค่ 1,200 บาทนะครับ
สูงไปได้ถึง 300เมตร
ผมถือว่าได้ภาพขนาดนี้ก็โอเคสำหรับผมแล้วครับ
300 เมตรจินตนาการไม่ออกใช่ไหมว่ามันไกลแค่ไหนคุณผู้ชมครับตึกใบหยก2 แคมป์เก่าตึก
ซึ่งจอนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ
ไทยเราเนี่ย304 เมตร แต่ถ้าแคมป์ใหม่
ถ้าไม่มีใครดูก็ปิดไว้นะครับ
ตึกมหานครที่หน้าตาเป็นพิกเซล
การเก็บสายผมก็ไม่รู้ใครมีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะครับ
สาทรเนี่ย
ผมเดินมาทางคอนโซลกลางแล้วก็มาขึ้นตรงนี้นะครับ
314 โอ้โห 5G นี่กระจายสัญญาณที่สูงเท่ากับตึกระฟ้าขนาดนั้นเลยนะฮะเนี่ยในขณะเดียวกันถ้าความหน่วงนะครับที่ศัพท์อังกฤษเขาเรียกว่า latency
อันนี้เป็นการติดตั้งแบบ
ตรงนี้จะเหลือเพียง
safe ที่สุดคือไม่ได้กระทบรถเลยนะครับ
20 มิลลิวินาทีโอ้โหถือว่าต่ำมากๆนะครับปัจจุบัน 4G หรือ
ไม่มีการติด ตัดต่อใดๆนะครับ
4.5G ที่เราใช้อยู่เนี่ยยังมีค่าความหน่วงมากกว่านี้กดปุ๊บต้องมีวิ่งวิ่งวิ่งรอนิดหน่อยแต่เอาเป็นว่า 20 มิลลิวินาทีนี่ถือว่าเร็วมากๆ
ครับ ถ้าเกิดจะกลับมาที่ทีวีก็
ในขณะที่เรื่องของ bandwidth ต้องใช้เยอะหน่อย
กด Live TV ตรงนี้ได้เลยนะครับ
นะครับกสทช. ก็ต้องเหนื่อยในการจัดสรรนี่แหละครับว่าไหนมาให้ผู้ให้บริการ 5G นะครับในขณะเดียวกันครับในมุมของความเร็ว speed ที่เราได้
ไม่ได้ต้อง Home มานะครับ ก็กลับมาที่ทีวีนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ใช้รีโมทนะครับ ที่แอปของ TrueID นะครับ จะมีรีโมทอยู่แล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีคำว่ารีโมท นี่นะฮะ ก็มาเปลี่ยนช่องตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนไป22ได้ ก็สำหรับลูกเล่นนี้ผมก็ว่าก็โอเคนะครับสำหรับกล่องที่ได้มาฟรีๆพ่วงกับเน็ตบ้านนะครับ ใครสนใจก็ไปขอมาใช้ได้นะครับ